เมื่อฟ้าประทานให้เราเกิดมาแล้ว เราควรจะใช้ชีวิตให้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าอุปสรรคจะมากมายขนาดไหน เราควรจะฝ่ามันไปให้ได้
หลาน หลานอย่าร้องสิหลาน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุงลุงลุงเลี้ยงหลานคนเดียวนะเนี่ยเฮ้ย อย่าร้อง
การกตัญญู คือลาภอันประเสริฐ Minecraft Story รับใช้ลุง งำงำงำ กี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ ไอ้ห่าเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นมาทำไมสี่โมงเนี่ยเฮ้ยโอ้ชิบหายลุงกินอะไรวะเนี่ย ลุง ลุงลุงแซนดิส ฮัลโหลลุง
เออว่าไงหลาน
ลุงกินอะไรหรือยังเนี่ยผมลืมผมโอ้โหไม่หืมแม่เจ้าคือผมนอนกินบ้านกินเมืองอ่ะลุง
เออหลาน เออคือว่าเออ เออลุงไม่หิว
เอ้าลุงไม่หิวเหรอแต่ว่าผมหิวนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปกินอาหารก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว อาหารอยู่ไหนเนี่ยลุง
เฮ้ยอยู่บ้านหลังนี้มาสิบกว่าปีจำไม่ได้เหรอ
อืมจำไม่ได้ครับลุง
ลองหาดู
เอาแล้วลุงไปอยู่เลย <laughs> ไปอยู่อะไรในนั้นน่ะ
ลุงสร้างบ้านหลังนี้มาลุงก็เนี่ยแหละสร้างที่พักของลุงตรงนี้แหละ
แต่ว่า ผมก็งงอยู่ดีทำไมลุงต้อง <laughs> ลุงต้องเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ แต่ก็ช่างเถอะโอเค ถามมาสิบกว่าปีลุงก็ตอบอยู่คำเดียวลุงชอบอยู่ในนั้นลุงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยมนุษย์รูเหรอ ลุงครับ คืออืมผมผมสงสัยมานานแล้วว่าทำไมผมเกิดมาผมก็เจอลุงเลยอะและทำไมผมต้องเรียกลุงว่าลุงด้วยฮะลุงแซนแซนดิสครับลุงแซนดิสโอ้โหเจ็บตา
เออก็ก็พ่อแม่หลานไงพ่อแม่หลานทิ้งหลานไว้กับลุงตอนเด็กๆตอนอ่าหลานอายุเท่าไหร่วะเดี๋ยวลุงนึกแป๊บ
อืมลุงนึกเร็วๆหน่อยดิ ผมหิวข้าว
เร็วๆเออประมาณหนึ่งขวบครึ่งกับอีกสิบสองวันอะไรประมาณนั้นแหละ
หนึ่งขวบครึ่งเนี่ยนะ หนึ่งขวบครึ่งนี่ก็คือจะ จะสองขวบใช่ไหมลุง
ใช่อะไรประมาณนั้นแหละลุงลุงเออช่างเหอะไปหาอะไรกินไปหลาน เดี๋ยวลุงจะมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อืมโอเคครับหาอะไรกินลุงเอาอะไรไหมอะ
ไม่เอาอะลุงไม่อยากกินอะไรตอนนี้โอเคไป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 
โอเคครับอืมโอเค ได้ได้ อือหือลุง ทำไมลุงวันนี้ลุงตุนอาหารมาเยอะจัง เห็นเห็นแต่เมื่อวานเรายังกินไอ้นี่กันอยู่เลยไม่ใช่เหรอกระดูกอ่ะ ฮะ เอ้ย วันนี้รวย วันนี้ game mode ศูนย์นี่ game mode หนึ่งได้ ไม่รู้ว่าเออคุณนอสเขาอ่าอนุญาตให้ลุงเนี่ยเสกของได้ก็เลยแบบนิดหน่อย ก็เลยตกแต่งบ้าน อืมใช่ ผมตอนผมตื่นมาก็ บ้านก็ดูสวยขึ้น แล้ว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 ยังไงคุณลุง ก็เขาให้เสกของเพราะว่า เออเขาบอกว่าลุงแก่แล้วลุงเป็นผู้อาวุโส แล้วก็จะให้เงินเดือนต่อเดือนก็ห้าร้อยบาท ฮะ ลุงเอาไปทำอะไรห้าร้อยบาทใน Minecraft ไม่มีอะไรซื้อนะครับลุง เธอหน้าช่างหัวมัน ไปไปหาอะไรกิน เฮ้ยแต่ว่าอาหารเยอะนะ แล้วแล้วแล้ว แล้วลุงจะทำอะไรกินช่วงนี้ เอ้ย ก็กินตามที่หลานกินนั่นแหละไป โอเคโอเคอืมงงนะเนี่ย อะไรของลุงวะ คือผมจะเล่าเท้าความนะครับ คือว่า เมื่อก่อนเว้ยเรากินแต่กระดูกเว้ย กระดูกที่แบบมีเนื้อติดมานิดๆน่ะ แล้ว วันนี้กินอาหารหรูแล้วบ้านก็ดูสวยขึ้น คือลุงแซนดิสแดนแซนดิสเนี่ยเขาบอกว่า คุณนอสให้ game mode หนึ่งแสดงว่ามันต้องเสกของได้นะครับ ก็คงต้องแบบนี่แหละมั้ง อ่าโอเค ไม่งงแล้วกันนะ ตื่นมาก็งงเลย เฮ้ยหรือกูฝันวะเนี่ยไม่ไม่ฝันนะเฮ้ยโอเคกินข้าว อืมปลา เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่หิวนะเนี่ยเฮ้ยหลอดอาหารก็ไม่หิวนอนต่อได้ไหมเนี่ย เออพรุ่งนี้ค่อยคุยกับลุงต่ออ่ะนอน เฮ้ย อืมโอเค หวัดดีครับลุง ตื่นเช้าแล้ว เออหลาน วันนี้ลุงมีเรื่องธุระสำคัญจะบอกหลาน ให้หลานช่วยอะไรหน่อยได้ไหม เพราะว่าอ่าคุณนอสมาเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าอ่าลุงอาจจะ ไม่มีลมหายใจอีกต่อไปแล้ว อะไรคือไม่มีลมหายใจครับลุง คืออีกไม่นานลุงก็จะตายแล้ว คือเอาตรงๆเลยนะลุงอยากให้หลานอ่ะอยู่ด้วยตัวเอง ช่วยตัวเอง อะไรประมาณนั้น เพราะผมก็ช่วยตัวเองทุกวันนะลุง <laughs> ช่วยทุกวันเลย เฮ้ย อย่าทะลึ่ง คือหมายถึงว่าอยู่ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีลุง เข้าใจไหมเนี่ยหลาน ฮะ ลุงจะตายเหรอ เอาแล้วแล้วใครจะเป็นเจ้าของบ้านน่ะ ก็หลานไง หลานจะได้รับมรดกจากลุง เข้าใจไหมเนี่ย ฟังดิ มองหน้า ก็มองอยู่เนี่ยลุง คือ เดี๋ยวนะลุง ลุงลุงลุงพูดจริงไหมเนี่ย ก็จริงสิ เฮ้ย ผมเป็นผมล่าเริงแน่น่ะลุง เฮ้ย อย่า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 ล้อเล่นดิ เฮ้ย ลุง เอาจริงๆนะหลาน คนเราอ่ะ มันก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตาย จริงไหม ก็ก็ก็จริง ก็จริงครับ เหมือนพ่อของแม่หลานอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเหมือนเหมือนพ่อแม่หลานอ่ะ ก็ต้องตาย แต่ไม่รู้ว่ามันไปไหนกันหมดละ นั่นสิ พ่อแม่ผมอยู่ไหนก็เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคืองงมากคืออยู่ดีๆลุงก็พูดกำกวงเอาใหม่นะลุงคือลุงบอกว่าลุงจะตายเหรอ ลุงพูดจริงพูดเล่นเนี่ย พูดจริงๆเฮ้ยเรื่องแบบนี้พูดเล่นกันได้ด้วยเหรอ เพราะผมไม่มีพ่อไม่มีแม่ผมยังต้องจะต้องเสียลุงไปอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย คนเรานะต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้ไม่ใช่จะพึ่งพาแต่คนอื่นเข้าใจไหม อ๋อครับ ถ้างั้นต่อไปนี้ผมจะเป็นเด็กดีนะครับ ไม่ดื้อแล้ว ลุงอยากให้ผมทำอะไรครับวันนี้ ที่ลุงบอกอ๋อธุระสำคัญน่ะเหรอคือว่าเมื่อวานน่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเอาง่ายๆนะเดินออกไปจากบ้านนะออกเออเปิดประตูออกไปใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวจะเจอเองแหละ ไป เลี้ยวซ้ายคือว่า ลุงหลับ <laughs> ลุงหลับแล้วอือหือเอา เอาอาหารไปหน่อยแล้วก็ วันนี้เราจะใส่ชุดอะไรดีเนาะ เอ่อชุดชุดนี้เนี่ยชุดนี้ดีกว่าอ่ะเอาใส่เอาใส่ ใส่ใส่ตึ๊บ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  ดาบ โอเค เอ๊ะวันนี้ลุงบอกว่าให้ไปไหนนะ ไป เดินออกจากบ้านแล้วเลี้ยว ลุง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 อะไร เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา <laughs> ลืมลืมเลี้ยวซ้ายโอ้ยบอกว่าเลี้ยวซ้ายแล้วมาตบนี่ โอ้ลุงแม่งโหดร้าย ลุงแซนดิสรักนะครับ เออ <laughs> ลุงมึงโหดจังวะ โอเคนี่คือแผนที่ที่บ้าน นี่คือหน้าบ้านเราเลี้ยวซ้ายอ๋อมาตรงนี้เหรอโอเคไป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 ฮัลโหล ซอมบี้ซอมบี้โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรวะ นี่ อะไรเนี่ยบ้าแล้ว ลุงบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายโอเคนี่เลี้ยวซ้าย ตรงไปเรื่อยๆอาจจะเจออะไรพลังงานอะไรบางอย่างก็เป็นได้ เอ๊ะแต่เราสงสัยว่าทำไม วันนี้ลุงดูแปลกๆอ่ะ บ้านก็ดูคุณน็อตคือใครวะ คุณน็อตนี่คือใครวะ อะไรของลุงเนี่ย โอเค อืม creeper ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อู้เดี๋ยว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  นั่นมันอะไรอ่ะ อือเดี๋ยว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  เดี๋ยวนั่นคืออะไร what what อะไรอ่ะ เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ ทำนองว่าแบบเหมือนสุสานเลยเนาะ อืม มันใช่สุสานสุสานมันก็ต้องมีโลงศพดิวะ เหมือนโกเจดีอะไรบางอย่างเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมีท่าเลยอ๋อลุงให้มาทำอะไรแถวนี้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายน่าจะตรงที่นี่แหละอะ <laughs> นี่ศพยายเปล่าวะเนี่ย เออ โอเคโอเค เหมือนน่าจะเป็น ที่บูชาอะไรสักอย่าง ลุงไม่ได้บอก เอ๊ะแล้วลุงบอกให้มาเอาของสำคัญ อะไรคือของสำคัญวะ ใช่ของสำคัญเหรอ งงว่ะ เออ เดี๋ยวก็เจอเอง โอเคโอเคโอเค ในกล่องป่ะวะ อืม นี่เชื่อว่า ของสำคัญของลุงนี่คืออะไรวะเนี่ย เรือเหรอ เอาตกปลาเล่นก็ได้อะ <laughs> เผื่อเจอของสำคัญในในน้ำ อืม มันมีหน้ามีนะ เฮ้อ อ๋อเดี๋ยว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 มีกล่องตรงนู้น มีกล่องตรงนู้น เฮ้ย ไปละไป เฮ้ย ตาดีเว้ย มันจะมีกล่องอะไรปะวะ แป๊บนึงนะครับ อืม ไม่น่ามีละ ไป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  เฮ้ย อารมณ์เหมือนได้เล่นวันพีซเลยอะใน Minecraft ล่าสมบัติอะไรประมาณนี้ โอ้ลุง ลุง วันนี้ลุงดูแปลกๆมาใช้อะไรเราวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่มันซากศพคน โอ้ยกลับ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  เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา โอ้ลุงเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ลุงลุงนี่เอ้ยชิบหายแล้วเรือพัง ชิบหายแล้ว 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 เฮ้ยชึบ เออ เอาปลากลับบ้านดีกว่า เฮ้ยไม่เอาไม่เอาของใครเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาด่า เฮ้ยเอาคืนเอาคืน อ่ะเอาซากเรือไปด้วยเอา เฮ้ยกินอาหาร เดี๋ยว โอเค โห คือว่าแบบ งงอ่ะไอ้ลุงอะไรเนี่ย มันไม่มีของอะไรสำคัญที่ลุงบอกเลย อืม ต้องต้องต้องไปถาม มันคืออะไรหวัดดีแกะ อืม ลุงนี่บ้านะ นับวันยิ่งสมองเลอะเลือน คนแก่ก็อย่างเงี้ยแหละ อืม เดิน โดคิง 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 บรรยากาศสวยงาม อืม โอเค กลับบ้าน แมป เออลุง ผมเดินไปแล้วอ่ะ เดินไปทางซ้ายไม่เห็นมีอะไรเลย ลุงบอกว่าเดินไปเรื่อยๆ เออ ไปไหนมาเนี่ย อืม ผมก็ไปท่าเรือไง ที่ เอ่อ จุด จุด จุดที่ลุงบอกให้ผมไปอ่ะ จะบ้าเหรอ นั่นมันสุสาน ไปทำหาอะไร เอ้า ก็ลุงบอกให้ผมไปทางออกออกหน้าบ้านแล้วก็ไปทางซ้ายไง โอ้ย ไอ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 หลาน ไอหลานโง่เอ้ย นี่มันอยู่หลังบ้านแล้วนี่ ฮะ ฮะ เดี๋ยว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 อยู่หลังบ้านไหนอะ ไหนอะ ไหนอะลุง เอ้ย หลังบ้านลองเดินอ้อมลองเดินอ้อมลุงแค่โอ้ยแค่เรื่องแค่นี้ใช้ไม่ได้เรื่องเลย อ๋อเดิน อ้อมบ้าน ไปทางซ้ายอ้อมบ้าน อ้อมบ้านอ๋อ นี่เหรอลุง ฮะ ไม่โอก นี่เหรอของสองสองของสำคัญลุงเดี๋ยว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 ลุงครับ ลุง อะไร นี่ของสำคัญลุงเหรอ จะบ้าเหรอลุง ไอ้บ้าเอ้ยลุง เอาเอาวางวางวาง วางไว้ตรงไหนลุง คือลุงมาแปลกมากเลยแล้วบ้านก็ดูแปลกตา อยู่กับผมมาสิบกว่าปีนี่ลุง ไม่เคยจะออกมาจากหลุมนี่แล้วก็ วันนี้กลับมาใช้ผมลุงต้องการอะไรเนี่ย ลุงต้องการพิสูจน์ว่าหลานเอ่อควรจะอยู่ด้วยตัวเองโดยที่ไม่พึ่งพาลุง โอเคไหมวางของลง วางของลงแป๊บ แล้วไงอะลุง ไปไปไปเอาถ่านมาจากข้างหลังหืมถ่านไหน เอ้าถ่านอะไรมาโผล่ตรงเนี้ย อ้าว แล้วทีนี้เอาไปใส่เตาเผา ใส่เตาเผา ฮะ มันมีเนื้อหมูเนี่ยนะ ใช่ลุงยังไม่ได้กินข้าวเช้าเข้าใจไหมดอกเด็กเด็กเด็กเดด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 โอ้ ลุงครับ คืองงมากอะ เรื่องแค่นี้ทำเป็นใหญ่โตผมมีอาหารเต็มไม่ใช่ดิไม่ใช่ผมลุงก็มีอาหารเต็มเต็มหีบ คือที่ลุงจะสอนหลานนะคือว่าอะไรที่ได้มายากๆเนี่ยมันก็จะบ่งบอกว่า เอาง่ายๆเลยคืออืม ต้องต้องช่วยตัวเองต้องทำด้วยตัวเองมันถึงจะออกมาดี ไม่ใช่มัวแต่ไปก่อคนอื่นกินเข้าใจไหมอย่างเช่นการอ่าที่ลุงให้ไปหาถ่านหาไม้มาเนี่ยก็เพราะว่าหลานจะได้ออกแรงจะได้รู้ถึงความเหนื่อยว่าเงินทองมันหายากขนาดไหนเข้าใจ นี่คือการสอนเว้ย ไปไปเอาเนื้อมาให้ลุง ได้ครับนี่คือสอนผมใช่ไหมเนี่ยอืมโอเค นะโอเคครับ อ่ะโยนมันลงมา ลงมาไหนลุง ลงลงลงท่อใช่ไหมใช่ลงท่อไปเลย ครับโอเค อือหือโอ้โหรสชาติเนี่ยอือหือ อือหือ ลุงเป็นไรเนี่ย มันอร่อยแบบอูมามิเลยอืมอืมขอบใจมากหลาน คืออย่างนี้นะหลาน เออเดี๋ยวกินอืมกินให้หมดก่อน อืม เออ คือว่า ต่อไปนี้เนี่ย หลานจะทำอะไรเนี่ย หลานต้องปรึกษาลุงแล้วก็ลุงจะให้หลานทำอะไรนิดๆหน่อยๆ พวกแบบเอาง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนกับ quest นั่นแหละ เข้าใจไหม quest คือคือให้ผมทำทำไม เพราะว่าลุงจะพิสูจน์หลานดูว่าถ้าเกิดว่าไม่มีลุง ถ้าวันใดวันหนึ่งไม่มีลุงเนี่ย หลานจะอยู่ด้วยตัวเองได้ไหม เข้าใจ ได้ครับคุณลุงแซนดิส คือตอนนี้ผมง่วงแล้วเนี่ย งงกับลุงมากเลย เออ ก็เนี่ยแหละ แค่นี้แหละ ไปไปไปนอนไป นอนบ้า เอา เอาค่ำแล้วเหรอ เออ ก็ค่ำแล้วสิ มันก็จะไล่ไปนอนไหมล่ะ ครับคุณลุงครับ ไว้พรุ่งนี้เจอกันนะครับ เออ พรุ่งนี้มีภารกิจอีกเพียบ ไป ไปนอน ครับโอ้ย วันนี้ก็งงมาทั้งวันเลย งงอยู่ อะไรวะเนี่ย นอนดีกว่า